มุติกระดาษหัวเหลี่ยมครั้งแรกของการเปิดเผย ปฏิบัติการลับสุดยอดของกองทัพอากาศไทย ในที่สุดความลับที่ถูกเก็บงำมาอย่างยาวนานก็ถูกเปิดเผยต่อสายตาประชาชน และสายตาทั่วโลก ปฏิบัติการลับสุดยอดของกองทัพอากาศไทยที่ใช้เทคโนโลยีระดับโลกอย่าง ระเบิดนำวิถี kggb ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้ว และไม่ใช่แค่นั้น เพราะในครั้งนี้ยังมีการผสานพลังกับจรวดขนาด สามร้อย มิลลิเมตร และระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ phl-03 จากกองทัพบกไทยอีกด้วย นี่ไม่ใช่เพียงการซ้อมรบธรรมดาแต่มันคือ ปฏิบัติการทดสอบความพร้อมรบเชิงยุทธศาสตร์ ที่อาจเปลี่ยนแปลงสมดุลพลังในภูมิภาคเอเชียได้เลยทีเดียว ระเบิดนำวิถี kggb อาวุธแม่นยำที่โลกยอมรับ kggb หรือ Korean จี พี เอส Guided Bomb คือระเบิดนำวิถีที่ถูกพัฒนาโดยประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งกองทัพอากาศไทยได้รับมาใช้งานอย่างเป็นทางการจุดเด่นของระเบิดชนิดนี้คือความแม่นยำที่สูงมาก สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปนับ สิบ กิโลเมตรได้ โดยมีค่าคลาดเคลื่อนไม่เกิน ห้า เมตรเท่านั้น ระเบิด kggb เป็นการนำระเบิดธรรมดา เช่น เอ็ม เค แปดสิบสอง มาติดชุดนำวิถี จี พี เอส พร้อมปีกพับได้ทำให้ระยะยิงยาวขึ้น และสามารถปล่อยจากระยะปลอดภัยนักบิน ไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้เป้าหมายมาก เหมือนในอดีตนี่คือการปฏิวัติวงการการโจมตีทางอากาศของไทยอย่างแท้จริง ประสานพลังกับจรวด สามร้อย มิลลิเมตร และ phl-03 จากกองทัพบก การฝึกในครั้งนี้ไม่ใช่แค่กองทัพอากาศเท่านั้นที่ลงสนามกองทัพบกไทยยังส่งระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง phl-03 ซึ่งเป็นระบบที่ส่งพลังจากจีนมาพร้อมจรวดขนาด สามร้อย มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และทำลายพื้นที่เป้าหมายในวงกว้างภายในไม่กี่วินาที การที่ระเบิดนำวิถี kggb จากฟากฟ้าผสานเข้ากับพลังการยิงของจรวดจากพื้นดิน เช่น phl-03 คือยุทธวิธีแบบ รุกทั้งฟ้าและดิน ที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาและตั้งรับได้ทัน สัญลักษณ์การชนกันการโจมตีสุดแม่นยำเป้าหมายพังพินาศในพริบตา ภาพจากการฝึกแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่น่าทึ่งระเบิด kggb พุ่งเข้าทำลายเป้าหมายจำลองอย่างแม่นยำ ส่วน phl-03 ก็ยิงถล่มเป้าหมายในแนวราบแบบไม่หยุดยั้งการทำงานร่วมกันของทั้งสองเหล่าทัพได้สร้างผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมายเป้าหมายทุกจุดถูกทำลายจนไม่เหลือแม้แต่ซาก การโจมตีในรูปแบบนี้ไม่ได้มีเพียงแต่ความรุนแรงแต่ยังแฝงด้วยความชาญฉลาด ในการวางแผนใช้ข้อมูลจากระบบ ยู เอ วี ดาวเทียม และการประสานงานระหว่างเหล่าทัพอย่างไร้รอยต่อ ก้าวกระโดดของกองทัพไทยสู่ระดับสากล ความสำเร็จของปฏิบัติการนี้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของกองทัพไทย ไม่ใช่แค่ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แต่รวมไปถึงแนวคิดทางยุทธศาสตร์ การประสานงานและการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง kggb และ phl-03 เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคลังอาวุธที่ไทยกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และนั่นทำให้สายตาจากนานาประเทศต้องหันกลับมามองประเทศไทยในมุมใหม่ มุมของประเทศที่มีศักยภาพด้านการป้องกันและรุกตอบโต้ในระดับแนวหน้า ไทยพลังการรบของไทยที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ในอดีตหลายคนอาจเคยมองข้ามศักยภาพของไทย ในด้านการทหารแต่วันนี้ความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศและกองทัพบกกับการนำเทคโนโลยีระดับโลกมาใช้จริง ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าไทยไม่ใช่ประเทศเล็กๆในวงการอาวุธอีกต่อไป kggb และ phl-03 คือตัวอย่างของพลังแห่งการบูรณาการความแม่นยำจากอากาศประสานกับพลังระเบิดจากภาคพื้นเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นเวทีแสดงศักยภาพอย่างแท้จริง สรุป อนาคตแห่งกองทัพไทยเริ่มต้นแล้ว การเปิดเผยปฏิบัติการในครั้งนี้อาจเป็นเพียงก้าวแรกของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ การทหารไทย แต่สิ่งที่แน่นอนคือการประสานกำลังรบแบบนี้จะกลายเป็นต้นแบบของการฝึกร่วมในอนาคต และอาจเป็นตัวแปรสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์อีกต่อไปแต่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านกำลังรบที่ทั่วโลกต้องจับตามอง โทรโข่งไว้สำหรับการเชียร์ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวทางทหาร ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลลับสุดยอดแบบนี้ก่อนใครติดตามช่องของเราไว้เลย แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของกองทัพไทย และอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลก